สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ โอ้โห นี่ครับกองถ่ายเราดูเบื้องหลังนะครับ ชุดกิโมโนมาเลยนะครับวันนี้
Hi Hi Mister อาซุกิจัง
อาซุกิ
เดินทางมาจากญี่ปุ่น
Japan
No Japan
Japanese
เจลุงเจลุง เจยูเจยูเจยูนาคารา
<laughs> เจยูอยู่นี่
เจยูนาคาราสั่งมา
โอ
จากญี่ปุ่น
้ happy birthday นะผม
เอาให้รอนะ
โอ
วันนี้ก็วันเกิดครับก็
้ ตอนเกิดที่นาทีนะวันนี้
ถือว่าเป็นเรื่องเป็นชัยก็เลยเอาวันนี้วันเกิดเป็นวันดีของผมนะครับ ก็เลยเอามาเปิดตัวถ่าย
อืม โอ้โห
เอ็ม วี เพลงฟอร์มตกชั้นให้กับบ่าวนุ
ครับผม
ซึ่ง ผม ตั้งใจมากครับผลงานเพลงนี้อยากให้ออกมาดี
ครับ
ทุกอย่างต้องดีทุกฉากต้องดีนะครับ วันนี้ก็ตั้งใจแล้วก็ วันนี้เรามีถ่ายกันหลายโลฝากเอฟซีครับกดติดตามพวกเราด้วยแล้วก็เป็นกำลังใจด้วยผู้กำกับนะครับช่องห้านะครับมาทำให้กับเรา
ครับผม โอ้โห ระดับประเทศ
เพราะฉะนั้น เอฟ ซีครับคือผมตั้งใจนะครับทุ่มเทนะครับลงทุนนะครับเพื่อเพลงบ่าวนุนะครับก็
ระดับประเทศเลยสิ ครับผม
มันจะต้องมี อี พี หนึ่ง อี พี สองนะครับวันนี้ก็ฝาก เอฟ ซี ทุกคนนะครับเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยแล้วก็ทีมงานพี่หมอด้วยครับพี่หมอเชิญยิ้มพี่หมอแจ๊จี้
ขอบคุณครับ
นะครับเป็นกำลังใจให้กันครับวันนี้นี่ก็เป็นพี่ชายผมที่รู้จักกันมาเกือบสิบปีก็
ครับผม ครับ
เป็นเพื่อนกับคุณอนุวัฒน์ศูนย์หนึ่งนะครับเกือบสามสิบปี
อืม อ๋อเห็นพี่นุวัฒน์โทรมาเมื่อกี้
ใช่ใช่ครับก็เลยแบบโอ้ก็เลยแบบว่าเออ
อืม
มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญเหมือนปู่ดึงเรามาให้เรามาร่วมงานกัน
อืม เป็นพรหมลิขิตพรหมลิขิต
ครับเมื่อคืนนี้นะครับผมแชร์โลโรงแรมไปให้ไปโผล่ที่ปู่ปาริจิตเฉยเล่าให้ฟัง
โอ้ยขนลุกเลยฮะ
เอ้า
เล่าให้ฟังเล่าให้ฟัง
อ่าโทรศัพท์สามเครื่อง
เล่าให้ฟังเล่าให้ฟัง
นะครับสามเครื่องตั้ง
อ่าพี่มีอะไรให้ช่วยบอกน้องเลยนะน้องช่วย
ตั้ง ตั้งมาในรถคันเดียวกัน
ให้พวกผมช่วย
ทุกทุกเครื่อง หาทางเข้าไม่เจอ
อืม
หาทางโรงแรมหาโรงแรมที่พักไม่เจอ
อืม
ที่ประธานนาทีเขาติดต่อไว้ให้หาไม่เจอแต่อุ้ยพูดแล้วขนลุกครับ
โอ้
ไป
นี่
โห
นี่ฮะไปขนลุกเลย
คนลุกคนลุก
ไปอ่าไปที่ตำหนักปู่
แม่น้ำหนักอ่าลาน
พบ เขาเรียกอะไร
วาง
ร้าน
ลานปู่
วางปูอ่า
ร้านองค์ปู่ปาริจิต
ไปจิต ใช่
อุ้ยเราบอกเฮ้ยใช่ที่ที่ตรงนี้ป่ะพอเปิดประตูขนลุกฟุบ
เออไปโผล่เฉยเลย
อุ้ยขนลุกเลย
เออ
ปู่อยากให้ไปหา
ปู่ให้ไปไหว้ก่อนไง
เออ
ครับ
ต้องไปไหว้ปู่ก่อนแล้วก็วันนี้เสร็จจากนี้ปุ๊บเดี๋ยวเราจะไปไปเปิดกล้องที่นู่น
ครับ
ที่นู่น
ไปบอกกล่าวปู่ที่นู่น
เปิดซีนแรกเลย
ให้ย่าชีเตรียมบายศรีผลไม้ไว้แล้ว
ครับ
ครับ
เราจะไปเปิดกองเปิดกองที่นู่นเลยแต่ที่นี่คือตรงนี้เพราะว่าเราอยู่นอนตรงนี้
ตรงนี้ อ่า
มันก็เลยใกล้เราจะต้องย้อนมา
แล้วเราก็อยากให้ตรงนี้เป็นเอ่อคล้ายๆเป็นแลนด์มาร์กอีกที่หนึ่งสำหรับคนจะมาท่องเที่ยวที่วานรนิวาส
ใช่ครับเป็นแลนด์มาร์คอีกที่หนึ่งแล้วก็แลนด์มาร์คของเราก็คือที่ลานหลวงปู่ไปจิต
ที่สวย ครับ
ครับผม
อีกที่หนึ่งเราอยากให้เราอยากโฆษณาที่ลานที่ลานหลวงปู่ให้โด่งดังแล้วก็อยากโฆษณาแหล่งท่องเที่ยวที่วานอน
ใช่
ให้ชาวโลกได้รับรู้นะครับ
โอ้โห สุดยอดเลยครับ
แล้วก็การเพลงนี้นะครับเราทุ่มเทนะครับในการยิง ad ก็ตั้งงบไว้สี่หมื่นในการยิง
โอ้โห
อืม
ครับคือลง
ก็ฝาก เอฟซี ช่วยดันเนาะ
ช่วยดันแล้วก็เพลงนี้นะครับเราเราเราลงไปปุ๊บเราก็จะยิงเลย
ผมว่าติดหนึ่งในมาแรงแน่นอน
ก็ภาวนาสาธุขอเป็นอย่างนั้นนะครับขอเป็นอย่างนั้น
เป็นของขวัญพี่
ของฝันขอขอเป็นอย่างนั้นของฝันมันเกิดนะสินะก็ตั้งใจครับวันนี้ตั้งใจมากๆกับพี่หมอก็พี่ชาย
ของขวัญวันเกิด อ่า ครับ
ครับ
นะครับรักกันมานะครับ สู้กันมาด้วยกันนะครับ
วันนี้ปู่คล้ายๆว่าปู่โดนใจให้พวกเรามาเจอกันพี่เฟิร์นรวมดาว
อืม
นะศิลปินคณะตลกของอาจารย์ยาวิทยา
อืม
ยาวิทยานี่นะ
นี่ มาเจอกับพี่นวัดจะลอยเดี๋ยวดีใจมาป่ะพี่พัดมา
มามาครับมา
โอ้ยดีใจดีใจไม่เจอกัน
พี่อนุวัฒน์
อนุวัฒน์จันลอย
ดีอยู่ไหนดูไลฟ์สดอยู่รีบมาเลย
ฝากถึงพี่อนุวัฒน์นะครับเมื่อกี้แกไลน์มาแล้วถามว่าถ่ายที่ไหนกันเขาบอกถ่ายอยู่ที่
อ่า
เออ
ห้วยบง
ครับเดี๋ยวไปเจอที่ปู่เลยก็ได้
เมื่อกี้แก เจอที่ปู่ครับเจอที่ปู่
องค์ปู่ลานองค์ปู่ครับ
นะครับวันนี้เราถ่ายทำทุ่มเทนะครับมากๆนะครับก็ฝาก เอฟ ซี นะครับลุงพลป้าแตนแล้วก็ เอฟ ซี ทั่วประเทศนะครับเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของพวกเราด้วยแล้วก็บ่าวนุด้วยนะครับนะครับผม ก็เพลงเนี่ยออกมาดีเดี๋ยวผมได้ฟังแป๊บหนึ่งนิดนึง
สุดยอดสุดยอด
อ่านิด
เดี๋ยวเปิดให้ฟังหน่อย
ฟอร์ม
นึงนิดนึง
ครับผมก็
ฟอร์มตกชั้น
อ่าจิโก้ด้วยกล้องจิโก้ด้วย
อ่ะพี่โก้พี่โก้
ตกชั้นนะฮะ
นะฮะ
เนี่ย เดี๋ยว
ฟอร์ม
ก็
ผมจะไปฟังนิดนึงครับว่าเพราะว่า
ตกชั้น นี่ นี่ตอนนี้แอบช่วงที่กำลังเปิดเพลงเห็นไหม
อ่าแอบแอบดูพระเอก
นักร้องกำลังแต่งหน้าแต่งหน้าแต่งหน้า
ไอ้นักร้องนักร้อง
นะฮะ
นะแต่งหน้า
ก็ พี่เขาก็ไปเจอกันที่ญี่ปุ่นนะครับผมไปร่วมกันอิกุมานะฮะ
เฮ้ยไอชิคิว
อ่ะฟังครับฟังครับ
อีกคือนี่คืออะไร
เดี๋ยวผมจะเปิดให้ฟังแป๊บนึง
โอ้โห แค่ intro ขึ้นนะครับเนี่ย ก็ดังแล้วครับแค่ intro ขึ้นเนี่ย เร็วๆนี้นะครับทั่วประเทศนะครับผม
นี่มีตั้งสายด้วยนะ
สุดยอดเลยฮะ
นี่ นี่
แอบตั้งสายก่อน
นี่ ไปแล้ว
มุกเยอะมาก โอ้โห
เพราะนะ
เพราะมากเพราะมาก ติดหูวัยรุ่นแน่นอน
อ่ะแค่นี้ก่อนนะครับ เอฟ ซี ครับเดี๋ยวไปเจอกันนะครับ
อ่า
อันนี้ก่อนอันนี้ก่อนคร่าวๆก่อนนะครับ
คร่าวๆนะครับผม
teaser teaser
teaser ก่อนคร่าวๆก่อนนะครับนะไปเจอกันได้นะครับ
teaser นิดนึง ครับผม
ที่มิวสิกนะครับก็ก็ตั้ง
ช่องลงช่องข่อยบอกเจ้าแล้ว
เขาบอกจะแล้วครับโดยช่องช่องเขาบอกจะแล้วส่วน
ครับผม
ส่วนเพลงก็จะลงช่องบ่าวนุ
ครับ
นะแต่ เอ็ม วี ลงช่องเขาบอกจะแล้วนะครับนะ
อืม
นะครับ
ขอฝากนะครับนี่ครับ
โอเคโอ้โหเป็นไง
พระเอกมาแล้ว
โอ้โห
นักร้องมาแล้ว
เป็นไงครับ
เดี๋ยวรูปข้างหลังนิดนึงนะคะ
พี่พี่หน้าผากหน่อยหน้าผากหน่อย มันเหมือนโชครถแห่เนี่ยอันนี้อนุรถแห่รถโฮนะครับ อนุรถโฮ
อนาคตพี่ทำรถแห่ก็ได้
ไม่ผมอยากปั้นน้องมันเพราะว่าผมเห็นแววในตัวน้องมันนะ
อืม
เห็นแววนะครับนะ
เราคิดว่าน่าจะมีอีกหลายๆเพลงนะ
นี่ ก็
คาดว่า
ก็ให้อาจารย์แต่งเพลงต่อเนื่องจากเพลงนี้เลย
โอ้เป็น เอ็ม วี
อี พี ต่อเนื่องเลย
อี พี สองเลย
คือคือ เอ็ม วี เนี้ยมันจะไม่จบแค่นี้นะครับมันต้องไป อี พี สอง สาม นะครับถ้าคดีลุงจบก็จะเป็นหนังสั้นก็จะเอาเพลงนี้เข้าไปประกอบใน
อื
เอ็ม วี ในในหนังสั้น
ม ครับพี่ครับ
ก็จะทำเป็นเป็นแบบซีรีส์ทีละช็อตทีละตอนทีละตอน
โอ้โห
ลงให้ฟรีดูนะครับ
น่าติดตามมากนะครับน่าติดตามมาก
ฝากฟรีนะครับมาดูคลิปค่อยบอกจะแล้วด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจครับจะได้มีเงินนะครับ
โอ้โหสุดยอดเลยครับสุดยอดเลยฝากด้วยนะครับผม
จะได้มีเงินนะครับจะได้มีเงินถ่ายทำให้ทั่วโลกก็รู้ว่า
นี่ครับ
ชีวิตลุงพลป้าแตนนะครับ เป็นยังไง ฝากด้วยครับ
ครับผมเนี่ยให้พี่ที่ทำงานนะครับ เดี๋ยวดูบรรยากาศรวมๆไป
โอเคได้แค่นี้ค่ะ
ทีมกองถ่ายก็เซตกล้องอยู่นะครับเซตกล้องอยู่
เดี๋ยววอกเกินไป
ล็อกล็อกไป
ใช่
เดี๋ยววอกไป
อย่าให้ขาวโมกมาก
นี่ในห้างจัดให้เองเลย
สำหรับคนผิวนี่ไง
ในห้างจัดเอง
ตบตบ เออเออครับ
ตบอ๋อตบแป้ง เฮ้ยพี่หมอไม่เคลียร์ให้ตบก่อน โอ้โห
บอกให้ตบหน้า
มาภาพมาดูโอเค
ไม่ได้แล้วซับหน้า
โอเคพี่
เป็นคนตรงเป็นคนตรง
นะคะเนี่ย
เป็นคนตรง
ไปลุย
แป้งนาคารา
โอ้โหนั่ง
อย่าโปรโมทเยอะ ไปไปไป
พอไหม
พร้อมยัง
เข้าระบสุดนะ
เดี๋ยวเราเดี๋ยว
เช็ดให้หน่อยสิ
เอาข้างล่างมาเอาเอาเกงทับใน เกงเอาเขียวทับใน
บรรยากาศ
เข้าใน
สดๆนะครับสดๆเลย
ไม่มีเข็มขัด
มีป่ะ ตัดที่ไหน
เอาอยู่บ่
ตัดรวมอยู่ดีอ่ะ ทำไรใส่รวมมาเนี่ย
ไม่ได้แล้ว
อืม
สูตรก็บัง
ไม่ ไม่ไม่ต้องติดกระดุมนี่หว่า
ไม่ต้องติดใช่ไหมครับ
เอาห้าเหรอ
ไม่ไม่รุ่น
บรรยากาศสวยมากนะครับนี่ครับดูวิวนะครับผมโอ้โห ห้วยบงนะแมนมาโน
ใส่อยู่บ่เน็ตไหมอยู่บ่
บรรยากาศที่ห้วยบงวานอนนิวาสนะครับ ห้วยธง ห้วยธง ห้วยธงนะครับ ธงชัยนะครับห้วยธง
เดี๋ยวช่วงที่เราถ่ายทำใช่ป่ะ ก็ ระยะความสูงไม่ต้องสูงมาก
นี่โอ้บรรยากาศวิวหลักล้านนะครับวิวหลักล้าน
ประมาณสักสี่ห้าเมตร
บริเวณหน้าปะจะได้เห็นใบหน้า
คือหมุน
สวัสดีครับ